ไม่มีตอนนี้นะคะอ่าเราอยู่พักได้คุณผู้ชมสองร้อยคนทำไมพี่ของสองละคนดูดิสองร้อยคนไม่เออใช่เพจส่วนตัวสวัสดีค่ะถ้าหมดตูนดูเพจนี้นะคะโปรดติดตามไว้ว่าน้องปูรักหมดตูนมากๆนะคะอย่าสมัครเป็นคอสอนะคะเพราะว่าน้องตูนจะทำไอ้น้องตูน น้องปูทําใจไม่ได้นะคะไม่มาพี่ตูนไม่มาสวัสดีครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับบริเวณนี้นะเดีย๋ยวเราพาไปดูผู้ชายหล่อๆดีกว่าเนาะเพราะว่า,วาสื่อช่องหลักเขาก็รายงานเกี่ยวกับอันนี้ไปแล้วเนาะนี่นะครับล่าสุดนะครับจะมีการนำตัวพี่โตโต้นะครับไปที่เอ จังหวัดกาฬสินนะครับเพื่อทำการสืบพยานต่อไปนะครับนี่นะครับก็มวลชนก็มานะครับค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเซบาอ,อก,กี้ทักทักทายทักทาย เมื่อกี้มาก็ฟังก็คือตอนนี้จะมีการควบคุณตัวไปที่ทสัองกฤษโอเคไม่มเป็นไรก็คือเราต้องการกฎหมายเหแต่จะขอเชิญชวนทุกคนร่วมลงมาชื่อกับทางด้านของทีมรนชดรเลยเพื่อนี่จะไปทำหนังสือเรือ่องที่คณะกรรมการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ก็สอสอคงอาจจะไม่ไว้ใจได้ควรจะต้องไปกออเออเป็นทางด้านของคุณเสถียรพิสุทธิ์หรือเปล่าเพราะว่านี่คือการทำงานที่ไม <stop> ่ถูกต้องตามหลักกฎหมายนะคะผิดหลักของรถยนด้วยสี่ข้อที่พี่ต๊อกี่อยากจะพูดเล่ฟังนะคะอยากจะได้คำตอบจากทางเจ้าหน้าที่รัฐไทยเอาแบบเบาๆแล้วกันค่ะพี่นิวเอาข้าวไม่กินหน่อยดีหิวอ๋อเหรอ มีน้ำมีเครืงแจกนะคะพวกกันดับต่อนอประชาชืนหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เส็นรับอายัดตัวได้ยังไงคำถามนี้คือถามถึงสอรนอกำกับต่อนอประชาชื่นนะคะสองคุณไปขอเจ้าหน้าที่ราชทานท่านใดที่ส่งการอายัดตัวนี้มันมีอยู่ในจดหมายที่ฉันจะพิมพ์ส่งให้กับทางร้านกอมอทพได้แน่สามเจ้าหน้าที่ราชทันไม่เขาฟันเลยเนาะ ท่านนั้น่ะใช้หลักการและขั้นตอนการปฏิบัติใดในการละเมิดคําสั่งศาลและส่งตัวให้โตโตมาที่เจ้าหน้าที่ตํารวจได้ 4. เจ้าหน้าที่ราชทันน่ะได้แจ้งให้ใน,ในความของโตโต้ทราบก่อนมาหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้เราจะไปถามทางด้านของกรมปทด้วยกันเพื่อให้เขามขาถามทางด้านเจ้าตัวกันค่ะโดยสําหรับใครที่จะร่วมลงชื่อลงชื่อได้ที่ไหนออติดต่อกลุ่มทางราชดรนเอ๋อยดได้เลยค่ะ เพราะว่าเพนนี่เพนนี้กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้กล่าวกล้องนี้เรื่องได้นี่นะคะกลุ่มรัชดอเอ๋ยจะเป็นผู้ทำเส็จทำหนังสือนะคะคเคยเซป็อกกี้ก็มาให้ข้อมูลเฉยๆแต่อันนี้เลยดีผู้ผู้ทำเหรอมึงต้องทำแล้วไปยื่นด้วยแล้วเราได้มาือยื่นนะคะว่าคุณมีสิทธิ์อะไรและใช้อำนาจอะไรในการจับกลุ่มนะคะแล้วก็ในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมีข้อโต้หลายอย่างนะคะมันมีงานที่ไม่ชอบทำมันมีอะไรที่ทำให้เปรกเซนต์จากการปฏิบัติหน้าที่ในส่วนนี้เราก็จะจัดการเต็มที่เราก็จะรอดูนะคะว่าเบื้องคนเมื่อคน ความคิดเหรนทให้กับประช้คนอย่างพวกเราอแค่สองขังนานหอัก่อนไหมเจ้าหน้าที่ตำรวจสอรประชาชื่นหรือว่าผู้กำกับที่เร็นรับมาเนี่ยคุณดนตรดอบแม่ค่ะ2คือราชธานีปล่อยตัวมานี่นะครับก็คือสิ่งที่เราจะทำภายในเร็วๆนี้พรุ่งนี้หรือเจโทรถาถ้าเาภายในพรุ่งนี้นะครับยปูแต่ปูปไม่ได้เปิดคอมเมนเพราะปูกวคนเข้ามาดานาูก็เลยไม่เปิดคอมเมนต เป็นไงสลิมไม่ดิ้นนะไม่เปิดคอมเมนต์นะกลัวคนเข้ามาด่าอาจจะมีเยื่อสถานทูตอีกสองสามสถานทูีกนิดเร็วๆนีแน่เจ๊อยากได้คนที่โดนละเมิดสิทธิเด็กอ่ะใครที่โดนไปบัชนอรพ่อแม่เด็กอ่ะเขารวมกลุ่มกันแล้วอ่ะเขาจะแจ้งแจ้งความไปดูคอฟกันแม้ใครใครใครอยากพาไปดูใครอยากให้เราพาไปดูคอฟกอ่ะกดรัวหัวใจวะเดี๋ยวจะพาไปดูคอฟ

เมืองทิพย์ระคาเนี่ยทำไมมีคนดูเยอะจังตอนนี้เราเราอยู่กันที่เด่๋เดี๋เดินเดพาไดดูนเดิดินวดาพี่กนินข้าวกันยังอ่ะนเดนเดินเดินเดิ่าดิเดินเดนเดหนูก็นเดินเห็นเดินเดินเดินด้นเดินเดเดินเดินอนเดเนเดินเดดนดินดินเด่่่ พี่กินข้าวยางหิวเปล่ายู่สนอนไหนอ่ะเนี่ยพี่ก็ไม่ตอบหนูอ่ะพี่ก็ยิงไม่เรียกหรอกเก็บไปเรียกที่ตูนแค่คนเดียวก็พอแล้วพี่ตูนสอนนอนไหนนะพี่พี่ตูนสอนนอนนางเลิงอานางเลิงใจดีจริงนะสอนนอนนางเลงอ่ะใช่หล่อสุดเลยพี่ตูนอ่ะถ้าพี่ตูนดูอยู่อ่ะบอกว่าเราปูนคิดถึงพี่ตูนนะ นี่นะคะก็จำนวนคอฟอก็คือดีนะมาดูแลวความปลอดภัยหนึ่งหรือว่ามาจับเราก็ไม่รู้นะครับหมวดตูนคนไหนหมวดพี่ตูนไม่มาหาพี่ตูนอยู่สอนนอนนางเลิงพี่ตูนอยู่บกกรนอนหนึ่งไม่ได้อยู่บก,กรนอนสองน,นี่นะครับอ่ะกูปเป็นเมียเขาพี่กินข้าวกันยังหิวเปล่าเขาไม่หิวเหรออันนี้มาจากสอนอนอนไหนเนี่ย อะไรนะฮะอ๋อมาจากคณะยาวเลยอ่ะเหนื่อยเนาะสู้ๆนะพี่นะ <c oughs> เป็นกำลังใจให้ <c oughs> อะไรนะฮะหนูอยู่อยู่สอนนอนังเลยเพราะว่าแฟนแฟนทำงานอยู่สอนนอนังเลยฮะอันนี้อันนี้ไม่ได้ส่องหน้าพี่นะส่องหน้าหนูอยู่ เพราะว่าแบบหนูก็เป็นห่วงพวกพี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ารัฐบาลชุดนี้ออกไปเมื่อไหร่พวกพี่ก็จะดีขึ้นเชื่อหนูโอเคไหมโอเคเรักจังเลยเนี่ยไปถามตรงนั้นเขาไม่ตอบเนี่เขายิงไม่เหมือนพวกพี่เนี่ยพวกพี่ตอบโอเคหนูก็สบายใจขอบคุณค่ะขอนฟอชมว่าสวยก็ทราบ <c oughs> <c oughs> กินข้าวยังไม่หิวหรอ มาจากสอนอไหนเนี่ยอันนี้สอกด้าหนูอยู่ไม่ต้องกลัวหรอกพี่มาจากสอนอไหนหรอ<ม>ขณะพี่เขายังตอบเลยว่าเขามาจากไหนเนี่ยทำไม,ม,ม,มพี่ถึงไปตอบอ่ะแม่ครับตอนนี้ปูลอยู่นะออสอนอประชาชื่นนะครับแต่ว่าปูนทำอะไรมากไม่ได้เนาะเพราะว่าเรามีคดีที่สอนอน,นี้อยู่ <laughs> พี่กินข้าวกันยังคะหิวหรือเปล่าอ๋อ,อเลิกงานหรอ จะพักนี่อีบีไปหยิบข้าวมาหนึ่งกล่องกินเลยนะถ้าหยิบมาให้อ่ะไม่วางบอกหนูพวกตำรวจสอนอเมืองทิพย์ใช่สอนอเมืองทิริปใช่พี่ทักทายคุณผู้ชมหน่อยไหมเขาอยากรู้ไหหนนนนีเ็ทักทายเร็วคนดูสักหมื่นก่อนทักทายอ้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวท่ารวมๆกันคนดูก็หมื่นแล้ว เนี่ยอันนี้มาจากโซนไหนคะนี่ไงอันนี้มาจากธนายาวทางนู้นมาจากโซนอนเดียวกันไงใช่ก็เป็นก็คือนสองใช่ไหมคะไม่เหมือนโนหนึ่งนอนหนึ่งเขาไม่ยิงนอนสองยิงพี่กินข้าวยังหรอเนี่ยก็หนูถามทุกคนไม่ได้ถามแค่พี่คนเดียวไงพี่กินข้าวยังครับกินแล้วอันนี้มาจากนอนไหนครับเนี่ย บกนสองก็สอนไหนเพราะว่ามันไหลสอนมารวมกันอะไรนะคะประชาชนอ๋อนี้อันนี้อยู่ประชาชืนรู้จักผู้กองกินไหมผู้กองชื่ออะไรไม่กินปวดฟันอยู่เขาจะกินมาเยอะเกินเนี่ยบกนสองอ่ะยิงบกนหนึ่งอ่ะไม่ยิงรู้จักแม้คนเนี้อะไรนะคะ ไม่ใช่แฟนออพ่อหนูค่ะสวัสดีครับหลานชายสวัสดีครับคุณยายตอนนี้ปูนอยู่นะ้าออสอนนอประชาชื่อน,นะครับก็เบื้องต้นรู้สึกว่าจะมีการส่งตัวพี่โตโต้ตไปสืบต่อที่จังหวัดกาลสินนะคะซึ่งปูนคงไม่ได้ไปเพราะว่าวันที่หกเริต้อไปเชียงใหม่วันที่ห้าไม่ใช่วันที่หกพี่กินข้าวอย่างเนี้ยสรุปหิวเปล่าไม่ได้ถ่ายนี่อันนี้ถ่ายนะ้าตัวเองอยู่ หนูไม่ถ่ายนะพี่หรอกเดีย๋ยวหนูโดนแจ้งพลบอคอมพิวเตอร์ใช่ปะ่ะแล้วเมื่อสิทธมนษยชนด้วยใช่แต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 ่ว่าเอ่อคานายาวบอกว่าเลยว่าถ่ายได้ครับถ่ายได้ครับดีมากเลยคานายาวอ่ะก็ค่อนข้างจะมีอายุแล้วก็มีคนหลอกประปุนี่ค่ะปูอยู่พี่กินข้าวอย่างคดีมาจากสอนนอนไหนย่ะยิ้มอย่างเดียวเลยมปจากสอนนอนไหนคเนี้ย ข้าวไม่เคยพานกินเลยเมื่อวานทานกันตอนแบบตอนั่งกินอยู่ร้านกาแฟเราเรามาเดินนะสำรวจคขาฝออุ้ยแต่ว่าวันนั้นน่ะพี่เนี่ยพี่อะไรไม่รู้อ่าหล่อมากเลยอะแต่ว่าเราไม่ได้ถามว่าเขาอยู่โซน,น,นไหนมันใค่ายบกโนนี้ป่ะไม่บกนนนหนึ่งเพราะว่าวันนั้นเขาไปคุมที่นี่ไงทำเงียบเออว่าไม่ใช่ไงหน้าเหมือนพี่โตโต้เลยนะเนี่ยใส่แว่นเหมือนกันด้วยกินข้าวยัง กินแล้วอ๋อมาจากสอนนอนไหนอ่ะมาจากสอนนอนนี้ทำไมประชาชื่อมันเยอะจังเนี่ยโกหกหรือเปล่า,เ,าเรื่องไม่เชื่อแล้วนะเนี่ยเรื่องอะไรหรอ <c oughs> ตอนแรกอะที่เรามารายงานตอนปูนมานะมารายงานตัวน้ำมวลชนไม่มีสักคนเลย <c oughs> มีแต่ทานายสองคน ไม่เราเราบอกเขาว่าไม่ต้องมาเพราะเราสวยถ้าคนถ้าคุมาอยู่เราจะดูนฝากถังไม่ใช่ไห <laughs> พี่มาจากสอนอนไหนอ่ะบางซื้อกินข้าวยังพี่กินข้าวยังคหมอันนี้มาด้วยกันป่ะเนี่ยเอาน้ำไหม,ไมเดี๋ยวไปเอามาให้ เอาคุูผูชชมอย่าพึ่งออกสิจัดร้อยกว่าคนยังเหลือ99้คนไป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 ติดตามสถานการณ์ต่อนี่นะฮะก็พี่โตอยู่ด้านในเนะเห็นไหมฮะก็คือมีการอายัดตัวใช่ไหมพี่เฟิร์นเป็น เป็นการอายัดตัวจากในเรือนจําโดยการเอาหมายไปแจ้งไปหมายจับเพิ่มเติมนะครับก็เมื่อกี้พี่รอนออกมาแถลงแล้วแต่ปูนก็ไม่ได้ฟังเนาะเพราะว่าปูนก็อุ้ยคนนี้โลดจังพี่อยู่สอนอไหนอ๋อเร็วเร็วตอบเร็วทําไมเขาไม่ตอบปูนอ่ะ สอนอไหนเนาะตอบได้ไม่เป็นไรแค่ชื่อสอนอเอง<า>ไม่มีใครไปบุกโลกเนี่ยถ้าแบบใช่เพราะหน้าตาดีๆเดี๋ยวแม่เขาก็แบบเออเป็นแม่ยกเนาะไปแบบดูแลหน้าสอนอใช่ไหมป๋าเนี่ยถ้าพอหน้าตาดีๆคนเขาก็ไปแบบเป็นแม่ยกหน้าสอนอเนอาะเป็นเราอะครับมาเ,าไ,เาไปกินกันไปกินกันไปกินกันว่าซาน อันนี้นะครับเราอยู่กับแอดมินแอดมินเพจรัสะโดดเอ๋ยสวัสดีจ้าอันนี้ก็คืออันนี้ไลฟ์เพจไหนอันนี้คือไม่เออ่มีเลยเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กส่วนตัวใช่เฟซบ <Facebook S 1> <ม>ุ๊กส่วนตัวเฟซบุ๊กส่วนตัวปูนธนพัฒน์ภนภก็เพ่งนะครับ P A N A P A T นะครับ K A P H A N G นะครับอันนี้คือพูดกับกล้องนี้สามารถเออ่ติดต่อหรือว่า follower ได้เลยซึ่งปูนไม่เปิดคอมเมนต์ให้กับคนที่ไม่ใช่เพื่อนนะเดี๋ยวจะด่าเอาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆกูปิดคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวแบบสลิปมาด่าเราไม่ได้ นี่นะครับอันนี้แม่แม่ที่เข้าไปหาพี่โตมานะครับไปก่อนแล้โตโตมาโตโตบอกว่าสู้ๆโตโตบอกว่านักสู้ต้องไม่ทิ้งกันไปก่อนโตโตมาแล้วลูกแล้วก็ไม่ทิ้งอยู่แล้วเใช่ใช่ใช่โตโตรอคนสําคัญแล้วถึงจะไปไปกาลาสิตใช่ตอนนี้พี่โตก็ก็นรอดีอยู่ข้างในนะครับก็สดชื่นละเริงนะแล้วก็ไม่เศร้าไม่เศร้าเพราะเขาก็ไม่อยากเศร้าอ่ะเนาะแม่เนาะ นี่นี่นี่เดี๋ยวปูจะวันนี้จะให้คุณเข้าไปใช่ไหมใช่ค่ะอ๋อให้เข้าบุคคลอ่าก็แล้วแต่ว่าโต๊ะจะบอกให้ใครเข้าอ๋ออ๋ออ้าลูกอ้าลูกอ้าลูกตำรวจไปบ้านให้ดูโต๊ะบอกว่าแล้วป้าบอกว่างในอันนี้นะฮะเราอยู่กับคุณพี่มล คนที่อยู่ในเหตุการณ์วันที่เราโดนจับไปด้วยซึ่งพี่มนก็คือคนคนหนึ่งที่โดนคอ l l p นะครับเหยียบหยามด้วยถ้อยคําที่รุนแรงและเราลับไม่ได้อุ๊ยนี่ขนาดไม่เป็นไรนะเนี่ยที่รถล้มอ่ะอันนี้หายอันนี้เพิ่งหายีนนี่นะครับเดี๋ยวาเรามาอยู่ตรงนี้นะกันเนาะ

แต่ดนหนึ่งหนึ่งสองอุ้ยเราเรามาทักทายกล้องเราหน่อยดีเยอะเร็วทำไมทักใส่คนหน่อยเร็วทําตัวเหมอยคอฟอหน่อยทําตัวเหมอยคอฟอดหนึ่งอันนั้นเป็นแฟนเราเองชื่อพี่นิวเป็นคนรักเก่าเพลงขึ้น รักเก้าเจ้าคนรักเก้าอ่ะคุณผู้ชมอยากเขาไปหาพี่โต้จังเข้าไปดียเขาไปได้ไหมเขาไปได้ในฐานะอะไรมีอะหรออุ้ยไหลอยอุ้ยรูดตาเราจะทำตัวราดกีไม่ได้นะเนี่ยพี่คนนี้เข้าได้แล้วบอกว่าไปบอกให้หน่อยว่าน้องปูอยากเขาไปหาพี่หาพี่ขาบอกพี่โต้ให้หน่อยได้ไหมว่าน้องปูอยากเขาไปหา ยพี่้ออกมาะด้วมั้านเีเเถ้มีกล้องเงพี่อกให้ฝากกยังเดี <t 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 ๋ยวกินแป๊บหนึ <t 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 ่งเข้าไกเบนอมาเซฟหมวดตูนพักเซฟหมวดตูนอ่ะพี่ตูนเขารักปูนใช่ไหมใช่ รักคูณถ้าไม่รักเขาไม่นี่หรอกถ้าไม่ไม่รักเขาแบบไม่โดนค่ะรับแปดพันบาทนะจริงเราเราไม่เกี่ยวกับทนายสิทธิ์นะอันเนี้ยแล้วมึงจะโดนน่ะอุ้ยขอบคุณครับอุ้ยอะทักไทยผัวกู อยากถ่ายรูปกับพี่นิวอะถ่ายรูปให้หน่อยดิถ่ายถ่ายรูปกับพี่นิวไปสัมภาษณ์พี่นิวบ้างสักนิ้ถ่ายถ่ายกล้องเราหน่อยดีสวัสดีครับสวัสดีครับเร็วเร็วพูดถึงพี่โตให้ฟังหน่อยให้คนในกล้องฟังก็ได้อะโตเนี่ยเนี่ยพี่บีมบีมคืกูให้เขาทักทายเพราะว่าพูดถึงพี่โตให้คนในกล้องฟังเนาะพี่โตแล้วคือตอนนี้พี่โตกำลังอะทำเอกสารเพื่อจะถูกส่งตัวไปที่กาลสินครับก็เบื้องต้นก็คือ ศาลเนี่ยอนุบาลให้ปล่อยตัวเราก็ด้วยความที่ดีใจแลืวว่าพี่โตจะได้กลับมาหาพวกเราทีเราก็รอวันนี้แต่ด้วยความน่าเกลียดของระบบซึ่งพี่โตเนี่ยก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาคดีนี้แล้วนะแต่ก็อายัดตัวต่อเนี่ยคือคือเราไม่เข้าใจว่าเพื่อที่จะออกไปหมายจับมาใช่ใช่ใช่ใชก็เหมือนกี่กวินน,ะน่ะเนาะวันนั้นน่ะคือเหมือนเหมือนเราเรากำลังแบบ ก็ดีใจก็เห็นพี่นิวทำกับข้าวมาโลพี่โตอ่ะเขาสกัดขาเราเขาดึงขาเราไว้เราไม่ได้ไปแบบไม่ไปเจอพี่เราคือหน้าพี่เราไม่ได้เจอเลยตอนที่ออกมาจากเรือนจำเราเพิ่งมาเจอที่สอนน้อนี่ยเองเพเคขอบคุณมากอันนี้ก็คือบุคคลที่ใกล้ชิดพี่โตนะคะก็เป็นการน้อของวีโวลันชีนะคะ เอหมวดตูนมาใซ่วันนี้พี่ตูนไม่มาพี่ตูนอยู่บ่อนอกรหนึ่งแต่วันนี้มาเปของบ่อนอกกอสอง,งพี่ตูนก็ไม่ได้มาไม่รู้อ่ะมีมีแอร์ไหมมีแอร์แต่ไม่มีหมอดกับผม ในสอนอไงป้าอุ๊ยนี่นะฮะเป็นมวลชนที่อยู่นะบริเวณสอนอประชาชื่นไม,ไม่แค่กล้องเดียวก็หนักจะตายอยู่แล้ว,ลวก็จะมีผู้สื่อข่าวด้านไหนก็จะมีทนายสิทธิ์นะคะอยู่ด้านในเนะเาะพี่คือใคร ต้งไห่แป๊บหนึ่งนะคะแล้ไม่ต้องปิดหน้าปิดตาขนาดนี้เนี่ยนี่นี่นี่นู่นนู่นนู่นนเลาอาบุรี่เราให้ใครเนี่ยไอ้บีมกูอาบุรี่กูให้มึงปะบุรี่ซอง ไปกันหน้าตรงนู้นโอ้ยเราก็ปิดนะปิดตากูก็กลัวใครไม่รู้เลยว่าใครนะไม่ใช่้ยปิดปิดมาแล้วก็เดินแบใครวะใคเราปิดคอมเมนต์นะเขาเลือกคอมเมนต์ไม่ได้เรากลัวสลิปเขามาด่ากได้ปิดคอมเมนต์ไว้ไม่อันนี้มันคือคนเข้ามาดูเฉย ทำไมมันดังก็ด่าไปดีผู้ด่าด่าก็ด่านี่ไม่ไม่นี่ตอบโต้นี่นี่มันเฟซส่วนตัวแล้วทำไมอ่ะรับไม่ได้หรอรับไม่ได้รับไม่ได้โลกสวยแเราพอดละโอเคแค่นี้ก่อนนะ